มาตามข่าวนี้กันต่อนะคะน้องลิซ่าของเราได้จุดประกายเทรนอาหารใหม่นะคะ ชมไก่ทอดหาดใหญ่เป็นเมนูที่เด็ดอร่อยที่สุดระหว่างทริปลอนดอนค่ะ แน่นอนว่าน้องลิซ่าของเราได้ไปเจอพี่ลูกกอล์ฟนะคะ ฟิลได้ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ด้วยกันค่ะ กับความมาดามลิซ่าความน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ มีเชิญพี่ลูกกอล์ฟให้เป็นแบบแขกรับเชิญพิเศษไปดูคอนในครั้งนี้ด้วย น่ารักเป็นอย่างมากเลยค่ะ และเรื่องนี้ค่ะการันตียกนิ้วให้เลยนะคะ ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยมากๆค่ะ พี่ลูกกอล์ฟนะคะ ได้ถามลิซ่าว่าน้องคะบะหมี่อร่อยไหมคะ ส่วนน้องลิซ่าก็ได้มีการตอบกลับด้วยสีหน้าที่แบบอุ๊ยแบบอร่อยมากๆเลยแล้วก็บอกว่าอร่อยมากค่ะ อร่อยจริง แต่ไก่ทอดหาดใหญ่นี่คือแบบปรบมือให้เลยแบบยกนิ้วแบบให้โป้งไปเลยอะไรประมาณนี้แบบอร่อยมากๆ ซึ่งไก่ทอดหาดใหญ่นี้นะคะ เตรียมรับแรงกระแทกไปเลยค่ะ แถมสื่อต่างประเทศต่างก็ตีข่าวรายงานข่าวกันฉ่ำหนักมาก โดยอาหารไทยก็อร่อยขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นที่ให้ความสนใจของนักท่องเที่ยวไปทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนอาหารไทยก็อยู่ใน list รายชื่อของน้องลิซ่าตลอดนะคะ ก็กลายเป็นศิลปินชื่อดังระดับโลก จุดแบบทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทั้งอาหารเมนูนั้นๆก็ขายดิบขายดีผลิตไม่ทันกันเลยทีเดียวค่ะ แฟนคลับนี้ต่างก็แห่ไปซื้อตามกินตาม ในส่วนของสื่อ BBC NEWS นะคะ ได้มีการกล่าวถึงลิซ่า X ลาบูบูค่ะ ช่วงนี้กระแสแรงเป็นอย่างมากเลยนะคะลิซ่ากับอิทธิพลของเธอต่อความนิยมของลาบูบู กับความชอบหนักไม่พอค่ะ มาดามลิซ่า cover เป็นลาบูบู เป็นเหตุสังเกตได้สื่อนอกต่างประเทศต่างก็ตีข่าวรายงานข่าวกันฉ่ำหนักมาก ฝรั่งลอนดอนนี่คือตกลิซ่าหนักมากเลยล่ะค่ะ แบบ search ข้อมูลด่วนๆ น่ารักหรือแปลกตุ๊กตาลาบูบูครองโลกได้ยังไง ลาบูบูกลายเป็นกระแสดังระดับโลกได้ยังไงนะคะ กับความนิยมของลาบูบูก็พุ่งขึ้นสูงในเดือนเมษายนในปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อลิซ่าซูเปอร์สตาร์เคป๊อปศิลปินชาวไทย เธอได้เริ่มโพสต์รูปตุ๊กตาบนอินสตาแกรมของเธอ ตุ๊กตาลาบูบูก็มีหลากหลายแบบหลังจากนั้นเหล่าคนดังระดับโลกและคนอื่นๆ ก็ช่วยผลักดันให้ตุ๊กตาลาบูบูกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับนานาชาติในปีนี้และปีที่ผ่านมา ก็แน่นอนว่าเราจะได้เห็นแบบคนดังมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง K-ป๊อป ฝั่งยุโรปสหรัฐอเมริกาคือมาติดมาห้อยกระเป๋าได้กลายเป็นแฟชั่นเหมือนเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีไว้ซะอย่างนั้นค่ะ ยิ่งลิซ่าก็ตอกย้ำความเป็นแม่ลาบูบูนะคะ กลายเป็น cover ลาบูบูกับคอนที่ลอนดอนที่ผ่านมาค่ะ สื่อก็รายงานข่าวยิ่ง แอล ยู เอส นะคะ ก็ได้บอกว่าลิซ่าสวมใส่เสื้อ crop ลาบูบู ชุดสีชมพูฟูๆนะคะ แล้วก็กระโปรงสั้นที่คอนเสิร์ต Deadline World Tour ค่ะ แฟนๆนี่ก็ react กันอย่างล้นหลามนะคะ เมื่อเห็นลิซ่าในลุคนี้เปรียบลิซ่าว่าเป็นราชินีแห่งลาบูบูกันไปเลยล่ะค่ะ feel นั้นเป็นเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วในอนาคตเราต้องมารอดูตำแหน่งจาก Pop Mart กันบ้างค่ะว่าต้องให้ตำแหน่งอะไรน้องลิซ่าแล้วไหม ปิดท้ายค่ะเรามาคว้าสาขา Best K-pop จาก เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบห้า ให้กับมาดามลิซ่ากัน หนึ่งเมลนะคะ สามารถโหวตได้ หนึ่ง ครั้งต่อวันค่ะ ดังนั้นทุกคนต้องใช้หลายเมลในการโหวตนะคะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ